มาพี่น้องกินข้าวอ่อมเนื้อ ใส่สารพัดผัก ใส่มะระขี้นก ใส่สารพัดพี่น้อง ง่วงนอนค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ เพิ่งเลิกงานมา เลิกงาน 6 โมงเนาะ ก็อาบน้ำทำกับข้าวเนาะ เป็นเมืองไทยก็บ่มายืนเฮ็ดกับข้าวแบบนี้พี่น้อง ซื้อกินสบายค่ะ ปีใหม่แล้วเนาะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ทุกคน ดูแลตัวเองเด้อพี่น้อง เมาอย่าขับเด้อ มาหาพ่อหาแม่เนาะ หาญาติพี่น้อง สุขได้ สุขไหน จะเท่ากลับมาหาพ่อหาแม่เนาะพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้อง ไปอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง ข้อยมาอยู่นี่สิ 20 ปีก็คือเก่าพี่น้อง ข้อยคิดฮอดบ้านคือเก่า คิดฮอดคุมื้อ ยังไงก็บ้านเราเนาะ หวังว่าสิมีแดดเด้อ กินข้าวสักพักสินอนประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวสิออกไปช้อปปิ้ง จะกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ สิไปซื้อนั่นซื้อนี่ไปฝากลูกฝากหลานฝากญาติๆ เนาะค่ะเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ คนละเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นก็ดีใจแล้วพี่น้อง ไม่มีอะไรมากมายหรอก ขอให้ลูกอมผู้ละอัน เขาเจ้าก็ดีใจแล้วพี่น้อง บ้านเฮาน่ะ ของฝากเนาะ อิ่มค่ะพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว กลับบ้านเดินทางปลอดภัยทุกๆ คนค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีก 2 วัน เจอกันที่ประเทศไทยค่ะ